เฮ้ยไม่ได้อย่างวะ ไอ้ยา ไม่ได้ตกเลย ไม่ได้
อ่าวันหนึ่งแจ็คน่ารัก บินไปอาบน้ำบนภูเขา จิวเป็นเพื่อนกับเจ้า บินภูเขาอาบน้ำกับแจ็ค
แม่ครูแบบใส่ ใส่ชุดเหมือนต่างประเทศ
จะตกลงมา แล้วร้องว่าศีรษะแจ็คแตก จิวก็มองดูแจ็คศีรษะแจ็คแตกก็ตามลงมา
จิว Two little blackbirds singing on the hill.
One name Jack
And one name Jill. Fly away,
Jack Fly away Jill.
Come back Jack and come back Jill.
มีนกอยู่สองตัวเกาะอยู่บนภูเขา ตัวหนึ่งชื่อแจ็ค ตัวหนึ่งชื่อจิว แจ็คก็บินไป จิวก็บินไป แจ็คบินกลับมา จิวก็บินกลับมา สบายดีไหม สบายดีค่ะ
อ่าเด็กๆสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าเด็กๆที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าเด็กที่น่ารักทุกคน วันนี้เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้าง
ไฟไหม้
อ๋อไฟไหม้
แม่ครูมีคนกรีดเมื่อกี้
เหรอ
ไฟลาม
อ๋อไฟลาม เพราะว่าเกิดจากอะไร
ไฟลามก็มี
อ่าเกิดจาก
ไม่ไผ่สีกัน
อ๋อไฟเกิดจากหลายอย่างมี
ไฟเกิดจากไฟแช็ก
อ่าเกิดจากคนจุดได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้ บางคนก็มีเกิดจากคนจุดได้
บางทีก็คนอะไรต้มไข่ไว้หรือว่าอะไร
อะไรนะคิดออกมาไม่ได้ยินเลยออกมา
ต้มไข่ไว้
เออมาคินออกมาเล่าให้ฟังหน่อยกับปาล์มออกมาเล่าให้ฟังหน่อยกับปาล์ม
เดี๋ยวมันก็จะไหม้
โอเคอามายืนข้างกัน ไฟไหม้เกิดจากอะไรได้บ้างคนอื่นตั้งใจฟัง
ไม้ไผ่สี
เออไม้ไผ่สีกัน
ไม้
ไม้ไผ่มันเสียดสีกันใช่ไหมเออมันเกิดในฤดูร้อนหรือว่าฤดูหนาวที่หนาวมากๆหน้าแล้งเขาเรียกว่าหน้าแล้งพอไม้ไผ่สีกันแล้วก็เกิดลมก็เกิดเป็นไฟไหม้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอัคคีภัยเด็กๆพูดตามอัคคีภัย
ใช่ อัคคีภัย
อัคคีภัยอาคินพูดซิมันเกิดจากอะไรนะ คนจุดได้ไหม จุดได้เพราะมีคนไม่น่ารัก
เพราะว่าบางบางทีคนจุดไฟแช็กหรือว่าอะไรมัน แล้วทีนี้คนก็ทิ้งไว้แบบจุดไว้
เออจุดไว้เช่น มีคนไม่น่ารัก
มีคนจุดไฟไว้
เออเขาทำเขาเขาจะสูบบุหรี่ สูบบุหรี่ดีไหมเนี่ย ไม่ดี แต่ทีนี้เขาเป็นคนไม่น่ารัก
ปอ
ใช่
ทำสามารถทำให้ปอ
เออ แล้วทีนี้พอมันไม่ดีต่อร่างกาย เสร็จแล้วเขาจุดบุหรี่เสร็จแล้วเขาก็มักง่ายเป็นคนไม่น่ารัก โยนทิ้ง โยนทิ้งไปโดนขยะโดนเศษไม้ใช่ไหม แล้วมันก็เกิดเป็นอะไรคะ
ไฟ
เออเกิดเป็นไฟลามได้เกิดเป็นประกายไฟ
หรือไม่ก็โดนจากเลเซอร์ก็ได้
เออเกิดจากเลเซอร์ก็ได้ ไฟไฟสามารถเกิดได้สองแบบก็คือสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้น ก็คือมนุษย์ที่ไม่น่ารักนั่นแหละ บางคนทำการเกษตรแบบไม่น่ารักเลยเผาป่าแบบเนี้ยมันก็ทำให้ไฟลุกลามได้ อันที่สองก็คือแบบที่ธรรมชาติสร้างขึ้นใช่ไหมมันเกิดเองของมันเช่น ใบไม้ เสียดสีกันอ่าหรือว่าต้นไผ่เสียดสีกัน แล้วลมพัดไปพัดมาใช่ไหมคะ มันก็สามารถเกิดเป็นไฟได้ แบบที่คนทำขึ้นและคนไม่ได้ทำขึ้นใช่
ว่าคนน่ารักก็สี
เออหรือว่าเสียดสีกันทำให้ไฟไหม้แบบนี้ ใช่ อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างของอะไรคะ
ไฟไหม้
เออไฟไหม้อ่าปรบมือให้อาคินกับปาหน่อยเก่งจังเลยอ่ากลับเข้าไปในที่นั่งอ่าทีนี้เด็กๆดู อันนี้คือเกมการศึกษาที่แม่ครูเรียนเคยพาทำไปแล้วอ่าดูนะอ่าเขาเรียกว่าภัยธรรมชาติอ่ะพูดตามภัยธรรมชาติมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะถาม
เดี๋ยวจะพูดตาม
เออภัยธรรมชาติอาชาเอมอันนี้ภัยธรรมชาติคืออะไรเอ่ย
น้ำท่วม
โอ้น้ำท่วมอ่ะต่อไปทิชาภัยธรรมชาติคืออะไร
ไฟไหม้
อ่ะใครดี
พายุพายุพายุทอร์นาโด
อ่ะอันนี้อันนี้อะไร
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวเก่งมาก อันนี้เป็นตัวอย่างของภัยธรรมชาติมีทั้งหมดสี่ภัยธรรมชาติด้วยกัน แต่วันนี้แม่คุณจะสอนเรื่องอะไรคะ
ไฟ
อ่ะไฟเป็นยังไงลูก
ไฟลุก
ไฟไหม้ไฟลุกเออเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
เ
เด็กๆจะเอาตัวรอดได้ไหมเวลาเกิดไฟไหม้
ตั้งได้แล้วทำไมไม่มี
ใช่นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงยังคะ
ตรงเลยค่ะ
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลันหากว่าเรากำลังสบายจงเป็นชัยโยใครพร้อมแล้วเอามือสอดอกโอ้ยมองไม่เห็นเส้นเลยเนี่ยดูซิเส้นหายไปไหนเรารู้จักแล้วว่าภัยธรรมชาติมีหลายแบบใช่ไหมมีสี่แบบมีน้ำท่วมมีไฟไหม้มีแผ่นดินไหวเออแล้วก็อันสุดท้ายคือพายุ เราเรียนไปหมดแล้ว วันนี้จะพามาเรียนเรื่อง
หรือว่า
ไฟไหม้เออทีนี้จะถามว่า
นักคุณหรือว่าสายไฟแตก
เออหรือสายไฟแตกโอ้เห็นไหม
ที่อยู่ห้องเรา
ใช่ก็เกิดเป็นอันตรายได้ไหม
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าภัยแบบที่คนทำหรือแบบ
หรือว่า
เกิดขึ้นเอง
หรือว่าเปิด เปิด ตอนนั้นไฟฟ้า เปิดตอนนั้นไฟฟ้า เปิดเตาแก๊สฟ้ารั่วอยู่ตรงนั้น
ใช่อ่ามี
เตาแก๊สไว้
ถ้าเกิดไฟตามอาคารก็คือจะมีไฟฟ้ารั่วใช่ไหมมันสามารถเกิดขึ้นได้ มันเกิดจากการที่ไฟฟ้าลัดวงจรหรืออุปกรณ์สัญญาณไฟมันเก่ามากแล้ว แล้วมัน
แตก
ใช่มันแตกแล้วอากาศร้อนมากมันก็จะเกิดการเผาไหม้ใช่ไหมอาคิน
แล้วอย่างแรก
อ่าเมื่อกี้อาคินพูดอะไรนะเมื่อกี้บอกบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกนะ
เลเซอร์
เตาแก๊ส
เตาแก๊สอ่าแม่บางคนใช่ไหมเชอแตมทำกับข้าวหรือแม่ยี่หวาแบบเนี้ยสมมุตินะสมมุติ เปิดเตาแก๊สทำกับข้าวให้ลูกตอนเช้าทอดไข่เจียวให้ลูกมากินตอนเช้า แล้วลืมปิดเตาแก๊ส
วัน
เออแล้วแก๊สก็ระเหยออกมา สามารถทำให้เกิดเป็นไฟไหม้บ้านได้ไหมคะ ได้อ่ามีหลายแบบดังนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เราจะต้องทำยังไงปาล์ม
วิ่งหนี
เออปาล์มมานี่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 มานั่งข้างแม่ครูเนี่ยเร็วๆไปเอาเก้าอี้มาเร็วเออนั่นแหละ สามารถทำให้เกิดไฟไหม้ได้ เดี๋ยววันนี้ผู้ช่วยปาล์มจะมาช่วยแม่ครูแนนอ่านางตัวตรงตรงนางตัวตรงตรงตรงยังคะอ่าใครที่นั่งอยู่กับที่เหมือนผู้หญิงเนี่ยจะให้ทำก่อนกิจกรรมวันนี้ก็คืออุปกรณ์ของเราอ่ะปาล์มขยับไปอ่าปาล์มขยับไป ดูดูไม่ต้องไปไกลนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นเออนั่งเฉียงๆเหมือนกับแม่ครูโอเคอ่าหันหน้าไปอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอุปกรณ์วันนี้วันนี้เราจะทำการแสดงไฟไหม้นะไฟเป็นเปลวไฟสมมุติว่าเป็นเปลวไฟต่อไปอันนี้คืออะไรเอ่ยเออเชือกโอเคอาคินจะได้ทำทีหลังเพื่อนหรือไม่งั้นอาคินจะได้ออกไปนั่งรอ เพราะว่าอาคินไม่พร้อมเนาะอ่าก็ได้เออโอเคแปลว่าอยากทำแล้วต่อไปอันนี้อะไร อะไรเอ่ยอ่าที่หนีบที่หนีบผ้าเดี๋ยวเอามาหนีบไว้ วันนี้จะพาทำการแสดง ถ้าสมมติว่าไฟไหม้เราจะทำยังไงดีเอออ่ะอุปกรณ์เรารู้จักอุปกรณ์แล้วเอาพูดตามเปลวไฟ
เปลวไฟ
เชือก
เชือก
กรรไกร
กรรไกร
อ่าไม้หนีบผ้า
ไม้หนีบผ้า
ไม้หนีบผ้า วันนี้จะขออาสาสมัคร จะต้องทำเป็นไฟไหม้ ไฟไหม้เปลวไฟลุกขึ้น อ่าปาล์มหันหน้ามา
ผู้ช่วยมา
ผู้ช่วยปาล์มอ่ะต่อไปปาล์มจะให้ปาล์มเลือกคนที่ เป็นผู้ช่วยเราได้ เพราะว่าเราจะต้องมีคนจับจับเชือกที่เป็นไฟ
คนเยอะมาก
อ่าจะให้เลือกมากี่คนดี
หนึ่งคน
อ๋อจะให้เลือกมาเป็นคู่ให้เช็ค
สอง
ให้ปาล์มเลือกใครดีนะอ๋อต้องเป็นคนสูงสูง
เออ
เอิร์ธเอิร์ธมาอ่ะเอิร์ธออกมา
แดงอะ
thank you เออปาล์มเลือกเลยนะปาล์มต้องดูนะเอิร์ธยืนฝั่งนี้อ่าหันหน้าไปหาเพื่อนเออ thank you ไปยืนฝั่งนู้นโอเคอ่ะอีกอีกเลือกอีกเลือกอีกเลือกอีก
ผู้ช่วย
เลือกอีกเร็วๆอีกสองคน
มา
ตัวตัวน้อยเออต้องจับอุปกรณ์ช่วยแม่ครูต่อไปนนท์
นน
อ่านนท์ยืนตรงนั้นเออเดี๋ยวแม่ครูจะจัด
กิน
ไว้เอง เออ นี่อ่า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 อาคินอาคินอาคินอ่าไปยืนข้างหลังเธอแตมไปยืนข้างหลังเธอแตมอ่ะยืนตรงนี้
มันพิศวาสเลยอ่ะนนท์อ่ะมันพิศวาสมาก
เออฉลาดมากอ่ะ
ตอนผู้ช่วยคนที่สอง
ทีนี้เราจะนี่เรากำลังจะจำลองสถานการณ์ถ้าเกิดเปลวไฟลุกขึ้นมา เด็กจะเอาตัวรอดได้ไหมเนี่ยไฟมันลอยอยู่บนหัวเลย อ่าปาไป เอาไปให้ thank you อ่าเอาให้ thank you ถือปามานี่ปามา ไปหยิบกรรไกรมาให้แม่ครูแนนอ่าเออ
ปาเป็นคนรับช่วยไอเดียเป็นคนรับช่วยคนที่หนึ่ง
เอออ่า
ปา
อันนี้เอาไปให้เพื่อนอีกคนต่อไปเดี๋ยวแม่ครูไปตัดให้แม่อันนี้ให้เพื่อนถือปาเอาไปทำให้เพื่อนแบบนี้อืมจับจับไม่ต้องตึงมากอ่าโอเคเอาปาม้วนมาม้วนมาอีกฟอยฟอยฟอยมาช่วยหนีบให้หน่อยเร็วอ่าฟอยมาช่วยหนีบอันนี้นะ
ปาม
นี่แบบนี้เลยเป็นเปลวไฟ
มาเลย
โอเค
แล้ว
หนีบเส้นละห้าอันนะฟอย ทิชาทิชาไปช่วยฟอยหน่อยเร็วทิชาไปช่วยฟอยหน่อยเร็วเออ
งานแต่งเลย
งานแต่งเลยเหรอ
ใจอ่ะ
เอออันนี้เป็นเปลวไฟก่อนนะเราเดี๋ยวเราค่อยจับงานแต่ง
เดี๋ยวเราค่อยงานแต่ง
ตามตามไปช่วยเพื่อนเลยเร็วหนีบหนีบเปลวไฟ
อยาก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 ไปไปไปแม่คุณแดงมาช่วยกับงานแต่
อ่ามาดูช่วยอาคิงกับโนนใช่ไหม
ไปไปไป
โอ้เก่งจังเลย
พี่ชายเลย
เดี๋ยวเอาเก้าอี้ออกก่อนนะ
ใครจะมาใครจะมาช่วยเรามั่งอ่ะ
อ่าเราถือไว้ก่อนอาคิงถือไว้
ใครจะช่วยมา
อาคิงถือไว้ก่อน
โดยมาชนผมเอ๊ะทำไมถึงว่าจะ
เอาไปเก็บค่ะ ต้องหันหน้ามาทางนี้สิเราต้องโชว์ไฟออกมาเราต้องโชว์ไฟออกมาเราต้องโชว์ไฟออกมาแบบนี้เออน่ะหันหน้ามันออกมาลูกหันหน้ามันออกมา
ให้มันสูงหน่อย
มันเริ่มหนักขึ้นอ่ะ ใช่
เอาไปได้แต่เราทนแต่เราทนนะเพราะว่าเพราะว่า
นี่เราต้องทำกระจายกระจายกัน เพราะว่ามันจะได้ดูแบบไฟไหม้เยอะๆเยอะๆเยอะๆ
ไม่
ขยับไปขยับไป
อันนี้อันที่เราทำขึ้นมา
เออจับยกขึ้นสูงๆอ่าหมดแล้วไม่เป็นไร แบ่งกันไปเส้นข้างหน้าบ้าง วิชาแบ่งไปข้างหน้า
ไฟหมดแล้ว
ไม่หยิบไปข้างหน้านี่ทำเป็นกระจายกระจายแบบนี้ ถ้าเราชิดกันเกินไปไฟเราจะดูแบบน้อยๆ มันคือไฟไหม้นะนี่มันคือไฟไหม้
ไปหมดแล้ว
ใช่เดี๋ยวนะไฟหมดแล้วเพื่อนก็เตรียมตัวเพราะว่าเพื่อนจะทำการแสดงถ้าเราหนีไฟแบบ
ถ้าคุณค้าเป็นเหมือนรางรถไฟไฟไหม้
อืม
มันเหมือนรางรถไฟไฟไหม้มากกว่า
อ่านี่ดูดู
มันเหมือนอุโมงค์มากกว่า
ไหนดูสิไหนดูสิเออไหนไหนปาล์มปาล์มปาล์มและโมแล้วก็ฟอยเดี๋ยวลองทำให้เพื่อนดูสิว่า การหนีไฟทำยังไง เอาไปกลับไปใหม่ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอาทิตย์อาทิตย์ดึงไว้อาทิตย์ดึงไว้ที่ชาดึงไว้
มันโดนหัวไฟโดนหัว
อ่า เดี๋ยวนะอ่าอาทิตย์ขยับมาโอเคยกขึ้นไว้ยกขึ้นไว้เดี๋ยวนะ
วิ่งวิ่ง
อย่าเพิ่งอันนั้นสูงเกินไปอารมณ์ต่ำกว่านี้อีก เอออารมณ์ต่ำกว่านี้อีก
หมดหมดแล้วไป
เออ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยเร็วทำได้ไหมคะ ไปนั่งที่ไปนั่งที่ เออล่ะ
ไฟแม่ไฟไหม้ ไฟไหม้หัวปลา
อ่า นั่งตัวตรงตรงๆนั่งตัวตรงตรงๆเอาไหนใครอยากทำบ้าง เอายกมือขึ้น อืมถ้าเราถ้าเราทำไม่ตึงอ่ะจับไว้ เออถ้าเราทำไม่ตึง
เออฉันขอจับ
มันจะ
จี้เลย
ขยับมาชิดกัน คอยมาจับคอยมาจับคอยมาจับแบบนี้ เออ ถ้าเกิดว่าไฟมันอยู่บนหัวเราจะทำยังไงคะ อ่าเราต้องคลานเออ อ่าคนจับถือไว้ถือไว้ถือไว้แล้วนี่มาเปลี่ยนให้อาคินหน่อยเลยเปลี่ยน
เมียเมียมันสวยไปมาเอิร์ธอ่ะ
อ่าเพื่อนผู้หญิงทั้งหมดยืน ไปอยู่ข้างหลังเส้นที่เป็นไฟ จับตึง
ไฟไหม้จ้าไฟไหม้ ไฟไหม้
อ่ะคนจับเชือกจับตึงๆเลยนะคะ จับตึงๆเลยบอสไป
มาเชียร์เรานะ
เร็ว
เชียร์เรา
จับไว้จับไว้
สู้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 
อ่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
มันเป็นผู้แข่งขันรอดไฟ
เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้เพื่อนเข้าไปให้หมดทุกคน เราต้องอยู่ด้วยกัน
เออสู้สู้ตามสู้สู้เออสู้สู้ตามสู้สู้โอเคเชียร์เรานะเชียร์
อ่า Are you ready? Are you ready?
เย้
อ่าปาล์มขยับเข้าไปอีก ทีนี้ก่อนที่เราจะลอดไฟอ่าตบมือค่ะ ฟังปาล์มขึ้นไปนั่ง ทีนี้ควันไฟอ่ะเข้าปาก เราจะต้องทำยังไงดี
ปิดปาก
เออปิดปากปิดจมูก ถ้าเรามีเสื้อเราสามารถถอดเสื้อมาปิดปากจมูกปิดจมูก แล้วก็เอาตัวรอดแล้วก็หมอบอ่าหมอบลงไปใช่ไหมอ่าถอยลงไปเดี๋ยวแม่ครูจะให้สัญญาณสองคนนี้ไปข้างเพื่อนไปอ่ะเร็วๆ
ไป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 ตรงนี้ เชียร์นะ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งแป๊บนึง
เชียร์เชียร์
ตามเข้ามาตามถอยเข้ามาก่อนบอสไปทางนู้นเร็วบอสไปทางนู้นเร็ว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 ไปทางนู้นไปทางนู้น
เชียร์นักบอลหน่อย
อ่าเดี๋ยวแม่
นั่นแหละ
อ่ เดี๋ยวแม่ครูแนนจะให้สัญญาณนะ แป๊บนึงนะ
ทั้งไฟมือปิดปาก
อ่ะตอนนี้ไฟมันต่ำลงใช่ไหมเราต้องทำยังไง อ่าเราต้องทำยังไงเอามือปิดปากใช่ไหม
ไฟมันเริ่มต่ำลง
ไม่ให้ไม่ให้ไฟเข้าจมูกนะ อ่า are you ready Are you ready Are you ready พร้อมหรือยังคะ อ่าหนึ่งสองสาม อ่า โอเค ต่อไปถ้าไฟมันสูงขึ้นล่ะอ่ะเพื่อนยกไฟสูงสูง อ้อมไปใหม่อ้อมไปใหม่คนอื่นอ้อมไปใหม่ อ่ะยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น อ่าทีนี้ อ่าทีนี้เราต้องยืนละเราต้องยืนแล้ว เออเราต้องยืนแล้ว
วิ่งหนี
เราต้องวิ่งหนีเพราะว่าตอนนี้อ่ะเปลวไฟมันมันอยู่บนหัวเรา มันเหนือหัวเราแล้ว เพื่อนก็ยกสูงๆเลย ถ้าเปลวไฟ
เราต้องอี้มายืน
เออถ้าถ้าเปลวไฟมันต่ำใช่ไหม เราก็ต้องทำยังไงคะ อ่าเก่งมาก ยกสูงๆเลย เออยกสูงๆเพื่อนถอยหลังไปอีกใกล้ไปใกล้ไป เออ อ่าแถวนี้แถวนี้ให้เปลวไฟต่ำอ่านารินขยับมาทางนี้อ่านาริน
ตามตามด้วย
ขาด้วยขาด้วย
ด้วย
เออ
โอ้ยใครใคร
อ่าไม่แกว่งไม่แกว่ง อ๋อหรือว่ามันจะแกว่งเหรอลมพัดเหรออ่าลมพัดเอาลมพัดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ลมพัด
อ่าอันนั้นถ้ามันต่ำเกินไปเพื่อจะคานไม่ได้เราต้องดูด้วย แต่ว่าความเป็นจริงถ้าไฟมาปุ๊บเราก็ต้องไปใช่ไหม กิ้งด้วยใช่ไหมเอออ่ะ หนึ่ง เอาอันนี้เอาสูงสูงอันนี้เอาสูงสูงหนึ่งสองสาม อ่าเก่งมากเลย
หัวกินไปแล้ว
เลยอ่ะกลับไปกลับไป อ่าเก็บอุปกรณ์นะ โอเคอ่ะเอาอุปกรณ์มาให้แม่คุณแอนลองเก็บดู อ่า นะ หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายจงเปล่งชัยโย ปรบมือห้าครั้ง จับหัว จับหู จับไหล่
มีอะไรให้ดูด้วย
จับหัว ปรบมือหนึ่งครั้ง จับหัว จับหูปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ตามมานี่ตามมานี่
หนูนั่งมา
ไปปามกับพลอยไปจับเชือกเส้นหนึ่งไป
โอเค
เมื่อกี้มีคนยังไม่ได้เล่นเลย ก็คือนารินเพราะว่ามัวแต่จับให้เพื่อนนารินอยากเล่นไหม
อยาก
อ่าอยากเล่น
ผมก็อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
อ่าเดี๋ยวนะ
ไม่อยากจับ
พี่ชายมาจับอ่ะ
อยากจับอยาก
อ่าเดี๋ยวนะ
อยากจับ อยากเล่น
อ่าไป จับไว้ดีๆ ปาไม่ทำแบบนั้นปามขยับไปตรงนู้น
ขาโดนแปลไฟ
ขยับไปอีกมันไม่กลางห้อง อ่าไหนใครยังไม่ได้เล่นรอบเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่น อ่าโอเค ทั้งหมดยืน อันนี้รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้วไปต่อข้างหลัง
เย้
ใครยังไม่ได้เล่นขอเล่นอีกไหมไปเร็วๆๆทั้งหมดยืนทุกคนเลยเอาเดี๋ยวรอบนี้ให้เพื่อนก่อนให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันไม่ได้หันออกไปข้างหน้าปามานี่ปามานี่ปล่อยไปทางโน้น เอาไฟมารวมกัน อ่ะถอยไปอีกเร็วๆเตรียมพร้อมเลยหันไปอีกถอยไปอีกโมยืนขึ้นโมยืนขึ้น อันนี้ยกขึ้นสูงสูง
อันนี้ต่ำต่ำ
อ่าเปลวไฟมันจะอยู่บนหัวเรา
อันนี้ต่ำ
อ่าที่เหลือไปค่ะ ไปต่อข้างหลังเลยทั้งหมดยืนไป ไปเลยไปทุกคนเลยรอบสุดท้ายแล้ว
กี้ว่ากี้ว่ากี้ว่ากี้
มาไปต่อข้างหลังอ่ะยกขึ้น
อันนั้นก็คือเดอันนั้นก็คือวิ่งแต่ว่าอันนั้น
อ่าจับดีๆจับดี
มันมีท่ากระโดด
ๆถ้าถ้าถ้าการแกว่งบ่อยอ่ะ
ท่าท่ากระโดดมีกับท่าตีลังกากับ
ไม่ได้ตีลังกาได้ไหมไฟไหม้อ่ะ
ไม่ตีลังกาไม่ได้ขาไม่ตั้งตั้งหัวอ่าน
ใช่ต้องหมุนตัว
อันนี้ต้องย่อลงนิดนึง
เออย่อลงนิดนึง อันนี้ยกสูงๆเลย ยกสูงๆเลยอ่ะเพื่อนถอยหลังไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใช่แล้วคุณก็จะเล่นด้วย เดี๋ยวนะ ทีนี้ไฟไหม้มาแล้วเราต้องทำยังไง เอามือทำยังไงปิดอะไรอ่ะไหนใครมีเสื้อ ใครมีเสื้อเอาเสื้อมาปิดจมูก เอาปีเสื้อปิดจมูกนะ เดี๋ยวควันจะเข้าตาเข้าจมูกใช่ไหมคะอ่ะถ้าเปลวไฟสูงทำยังไงนะเมื่อกี้
แม่ครูได้ทำไฟไหม
อ่าก็วิ่งแล้วก็ลอดผ่านเปลวไฟไปแต่ถ้าเปลวไฟต่ำเราต้องทำยังไง
ค่ะ
คานแม่ครูจะคานได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
แม่ครูกิ้ง
กิ้งไม่ได้ใส่กระโปรงไงกิ้งแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะเราต้องเอาชีวิตรอด เออนั่นแหละถ้าในความเป็นจริงถ้าเราเอาชีวิตรอดใช่ไหมไม่ว่าเราจะใส่กางเกงหรือกระโปรงเราต้องเอาชีวิตให้รอดก่อนเข้าใจไหมปาล์มโอเคอ่ะเตรียมตัวหนึ่ง
เอามาถอยหลังไปอีก
ปล่อยปล่อยยกขึ้นอีกหนึ่งสองสาม
แม่ครูโดนไฟไหม้แม่ครูโดนไฟไหม้
แม่ครูโดนไฟไหม้เพราะว่าแม่ครูก้มไม่ได้ต่ำใช่ไหมต้องจริงๆต้องติดพื้นเหมือนเด็กนะ โอเคเก็บอุปกรณ์ อ่า โดนไฟลุกเลย อ่าเก็บอุปกรณ์ให้ถืออุปกรณ์เก็บอุปกรณ์
ไฟหลุด
ตรงนี้เดี๋ยวจะให้สมุด
ไฟหลุด
แล้วหนูก็เอามาเก็บนะลูกเอามาเก็บ ไม่ได้ ไปนั่งกับเพื่อน อ่าสนุกไหมคะ เออเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ไฟไหม้
ไฟไหม้ใช่ไหมไฟไหม้
แล้วครูดูไฟ
จะเป็นคุณครูใช่ไหม ต้องยืนไปอ่าเป็นคุณครูต้องยืน
เป็นพ่อ
คุณครูต้องยืนเป็นพ่อครูฟอยพ่อครูฟอยได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการเอาชีวิตรอดจากไฟไหม้
ไฟไหม้
อ่า
ลูกปลาไอ้ปลา
ปาหนึ่ง สอง
แยกเล็ก
เออเดี๋ยวคุณแม่พ่อครูฟอยจะเปียนะใครที่นั่งตรงๆแม่ครูจะให้ทำกิจกรรมต่อไป
ไฟ พ่อครูควายตัวเล็กที่สุดในโลก
อ่าปรบมือค่ะครับ จับหัว จับหู จับไหล่ปรบมือหนึ่งครั้ง หัว หู ไหล่
ท้อง
หัว ปาม
ไหลไหล
ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง เอามือกอดอก มองไม่เห็นเส้นเลย นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงยังคะ ตั้งใจฟังพอเวลาที่แม่ครูถามจะได้ตอบคำถามได้ใช่ไหม เวลาเพื่อนพูดเมื่อมีคนพูดก็ต้องมีคน ฟัง เพราะอะไรสิ่งที่เพื่อนพูดมีประโยชน์ฟอยได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการ
ไฟไหม้
เออไฟไหม้แล้วทีนี้การเอาชีวิตรอดจากอัคคีภัยนี่ไฟไหม้นี่ฟอยทำยังไงบ้างฟังนะ
วิ่ง
กิ้งแล้วทำอะไรอีก
หมอบ
หมอบแล้วทำอะไรอีก
เดินคาน
คานแล้วทำอะไร
วิ่ง วิ่ง
วิ่งถ้าเราทำช้าเราจะไปทันไหม
ไม่
ไม่เราก็จะโดนไฟไหม้เมื่อกี้มีใครโดนไฟไหม้ไหม
อ่า
แล้วก็มาถูกเพราะว่าเรากิ้งไม่ไม่กิ้งไปไงถ้าไฟต่ำเราก็ต้องกิ้งใช่ไหม
ผมก็เหมือนกันโดน
เออนั่นแหละ
แต่ผมไม่โดน
โอเคปรบมือให้ฟอยตามออกมา
จะจะให้ทีละคนออกมา
ปามได้เรียนรู้ฟังเวลานั่งอยู่อ่ะปามอะตอบคำถามดีมากเลยแต่ตอนออกมาปามจะตอบได้ไหมโอเคฟังนะปามเมื่อกี้ปามได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ไฟไหม้
ไฟไหม้แล้วมีอะไรอีกไฟไหม้เกิดจากอะไรได้บ้างฟังนะ
ไม้ไผ่สีกัน
เออไม้ไผ่สีกันเป็นภัยที่คนทำไหมไม้ไผ่สีกันเนี่ยไม่มันเกิดจากอะไรทำไมลมพัดใช่ไหมแล้วมันเป็นยังไงลมพัดแล้วมันเกิดเป็นยังไงไม้ไผ่อะ
สีกัน
เออไม้ไผ่สีกันก็เกิดเป็นไฟได้เป็นความร้อนได้ต่อมาอ่าต่อมาแล้วเวลาเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติทำยังไง
วิ่งหนี
คานแล้วก็ทำยังไงอีก
วิ่ง
วิ่งหนีแล้วทำอะไรอีก
กิ้ง
หมอบกิ้งใช่ไหมอ้าวปรบมือให้ปาล์มเอออ่าต่อไปวันนี้เด็กๆเรียนรู้สนุกไหมคะ
สนุก
เออสนุกปรบมือค่ะพูดตามอัคคีภัย
อัคคีภัย
การเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติถ้าใครตั้งใจเรียนแม่ครูพาทำกิจกรรมอะไรเวลาเกิดเหตุจริงๆก็จะเอาตัวรอดได้แต่ถ้าใครเวลาเรียนไม่ตั้งใจฟังหยอกกันเวลานั่งก็ไม่นั่งกับที่ไม่รู้หน้าที่ตัวเองว่าตอนนี้เป็นเด็กต้องเรียนเรื่องอะไร
ไฟ
อืมเป็นเรียนเรียนเรื่องไฟแล้วฟอยเรียนไหมเรื่องไฟ
เรียน
เรียนปาล์มเรียนไหมเรื่องไฟ
เรียน
เรียนเอาตัวเองให้รอดนะเวลาเกิดเหตุอัคคีภัยอาย
เมื่อกี้อายโดนโดนเต็มโดนด่าด้วยไฟไม่ด่า
ไฟไหม้ตรงไหนอายโอ้ตรงตัวเลยเห็นไหม
ไม่ไฟไหม้ตรงด่า
เอาเขาเป็นผู้หญิงเขาก็ไม่พูดแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นคำไม่สุภาพเห็นไหม
ตู้
เออเป็นคำไม่สุภาพแล้วเขาเป็นผู้หญิงเขาก็ไม่พูดเขาจะพูดแต่คำที่สุภาพคำดีๆใช่ไหมปาล์มเอ ดังนั้นอะไรที่ควรพูดเราก็พูดอะไรที่ไม่ควรพูดเราก็ไม่ควรพูดเห็นไหมนี่เขาน่ารักนะนี่เขาก็เลยพูดแต่คำที่ดีๆไฟไหม้ตรงไหนนะเออไฟไหม้ตรงตัว การเกิดอัคคีภัยไฟสามารถไหม้ได้ ถ้าไฟโดนหน้าหน้าเป็นไงคะ
เละ
เละหน้าเสียโฉมเลย เอาไหมปาล์มไม่เอาอ่ะถ้าไฟไหม้ตรงตัว ถ้าเราไม่รู้จักเอาชีวิตรอดไฟก็จะไหม้เราใช่ไหมโอ้ปรบมือให้อายหน่อยเร็วแล้วแม่ครูลืมถามอีกหนึ่งคำถามแล้วอายเอาชีวิตรอดยังไงเมื่อกี้อ่ะอายทำยังไง
โดนหลังแล้วก็โดนตัว
เออโดนหลังแล้วก็โดนตัวแล้วอายทำยังไงถึงออกมาจากอัคคีภัยได้
แล้วทีนี้อายก็
อายทำยังไง
มาตั้งนก
กิ้งวิ่งหรือทำยังไง กิ้งเลยอ่ะเดี๋ยวทำกลิ้งให้เพื่อนดูซิกลิ้งได้ไหมอ๋อเพื่อนทำไปก่อนแล้วอ่ะอ่ะปรบมือให้อายอ่ะปรบมือเออนางตัวตรงตรงนางตัวตรงตรงตรงนางไอ้พร้อมแล้วเอามือก่อนลง
แม่ครูเอิร์ธพูดค่ะเมื่อกี้พูดค่ะพูดอะไรอ่ะค่ะ
นั่นนก
นกกระจิบหนึ่งสองสามสี่ห้าอีฟูนบินล่องลอยมาหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัว
อีกรอบหนึ่ง
อ่างนกบินมาลิบลิบนกกระจิบหนึ่งสองสามสี่ห้าอีฟูนบินล่องลอยมาหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัว
แบบที่ไม่มีเสียง พร้อมแล้วพูดตามแม่ครูเนี่ยอัคคีภัย
อัคคีภัย
วันนี้สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกมากอ่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะ
แล้วก็ได้กินแล้วก็ได้กินอะไร ตอนนั้นเราไปด้วย